ขอบคุณผู้ใหญ่และผู้ช่วยมากๆเลยค่ะ โทรมาสั่งพวงหรีดอาลัยรัก ทั้งหมด 5 พวงไปที่วัดพลับพลา ส่วนผู้ใหญ่ชอบสีฟ้า ถ้าไม่มีสีฟ้าค่อยเอาสีเขียว พอดีมีสีฟ้าอยู่ในร้านพอดีเลย เจ๊จัดให้แล้วจ้า แล้วก็เลือกสีที่ไม่ซ้ำกัน ฟ้าชมพูม่วง แล้วก็น้ำเงิน สีโอรส เพราะว่าจะต้องไปในงานเดียวกัน เจ๊จัดไปคนละสี พวงนี้สวยมากเลย ส่วนพวงนี้ก็ผู้ช่วยชอบสีโอรสแล้วก็เกสรกุหลาบได้เลย ตาถึงมาก แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยที่ผู้ใหญ่มารับเองเลย เพราะว่าเจ๊ไม่ต้องยุ่งยากด้วย ผู้ใหญ่ขอบคุณมากๆที่อำนวยความสะดวกให้เจ๊ แล้วก็ขอบคุณสองสาวด้วย ก็ไปที่วัดพลับพลาเหมือนกันเลย อันนี้ก็ไปที่วัดพลับพลา ขอบคุณมากๆเลยค่ะ มารับเองทั้งนั้นเลยลูกค้า ขอบคุณหลายๆจ้า ไปที่วัดพลับพลาเหมือนกันจ้า